สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับสำหรับวันนี้เราอยู่เกม Manor Lords นั่นเองครับเอาละก็ตอนนี้นะครับในส่วนของเกมนี้ก็ได้มีการอัปเดต patch ล่าสุดมาแล้วนะครับก็เป็น patch ศูนย์จุดแปดจุดศูนย์สามห้า นั่นเองครับ ก็จะเป็น patch ที่จะมีการอัปเกรดแล้วก็เพิ่มระบบต่างๆเข้ามาเยอะมากเลยนะครับและก็รอบนี้เรามาพร้อมกับ mod ภาษาไทยเวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วยนะครับซึ่งผมเป็นผู้พัฒนาเองเลยนะครับรอบนี้ เอาละมา ก็ในส่วนของตอนนี้นะครับที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีในเรื่องของระบบ นี่ครับแผนที่ใหม่ๆนะครับที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนแผนที่แต่ละแผนที่เนี่ยที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีความแตกต่างทางชัยภูมิแล้วก็พื้นที่ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับเอาละในส่วนต่อมาครับก็คือนี่ครับ การที่จะมีบอทที่มากกว่าหนึ่งฝ่ายแล้วนะครับจากปกติที่ตัวเกมเนี่ยจะมีเพียงแค่เรากับบอทสองฝ่ายใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือ เราสามารถ เล่นสู้กับบอทที่เป็นบอทที่เป็นบอทจริงๆนะครับแล้วก็สร้างเมืองสร้างทหารเหมือนกับเราเป๊ะเลยนะครับแล้วก็คอยอยู่ในแผนที่นะครับรวมไปถึงเราสามารถเลือกจุดเกิดของตัวเองได้ด้วยนะครับว่าเราจะเกิดที่ตรงจุดไหนเนาะส่วนทรัพยากรต่างๆนี้ก็จะมีการสุ่มเหมือนเดิมนะครับนี่แล้วก็ระบบการเล่นต่างๆก็ตอนนี้มีการปรับแต่งได้มากมายเลยนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ เอาละในส่วนของตัวเกมนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มระบบเข้ามาครับมีการเพิ่มคำอธิบายต่างๆรวมไปถึงในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของพวกค่าความชื่นชอบอะไรต่างๆนะครับความสงบเรียบร้อยพวกค่าเงินพวกสัตว์ต่างๆนะครับมีการปรับเปลี่ยน ยู ไอ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของสิ่งก่อสร้างด้วยนะครับมีการเพิ่มสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับพวกทรัพยากรใหม่ๆอย่างเช่นตอนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของปูนซึ่งก็สามารถทำเป็นปราสาทของเราได้นั่นเองครับก็จะอัปเกรดให้ปราสาทของเรานั้นกลายเป็นปราสาทที่เป็นปราสาทหินหรือปูนนั่นเองครับ รวมไปถึงทรัพยากรอื่นๆด้วยนะครับที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับในพวกหลุมเหมืองเหมืองค่ายเก็บของกระท่อม แล้วก็มีทรัพยากรอีกอย่างก็คือในเรื่องของเห็ดนะครับที่เพิ่มเข้ามาในตอนนี้นะครับซึ่งในส่วนของหน้าตารูปภาพของ ยู ไอ นะครับที่เป็นพวกของสิ่งก่อสร้างเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของทหารเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังมีแค่เป็น unit ทหารเป็นพลหอกหน้าไม้อะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีพลทหารมานะครับที่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาเข้ามารวมถึงพวกขนขวานหรือ พวกหอกยาวด้วยนะครับที่ตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มเข้ามานั่นเองครับ เอาละในส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของแผนที่นะครับมีการอัปเดตใหม่นะครับนี่เป็นภาพวาดเลยนะครับในแต่ละโซนแต่ละแผนที่เนี่ยจะมีการทำเป็นรูปภาพนะครับผมบอกว่าในแต่ละแผนที่ตรงนั้นน่ะมีทรัพยากรอะไรบ้างนะครับอย่างตรงนี้ใช่ไหมก็จะมีเนี่ยพวกเครพวกนี้นะมันก็จะกลายเป็นรูปเนี่ย การขุดเหมืองนะครับ มีแหล่งแร่มีการล่าสัตว์ก็จะเป็นรูปคนยิงธนูยิงหน้าไม้ครับมีเบอร์รี่หรือว่ามีพวกเกลืออะไรแบบนี้นะครับก็จะมีรูปอยู่บนแผนที่ให้เราเห็นนะครับ ก็จะดูสวยขึ้นจากปกตินั่นเองครับ รวมไปถึงในส่วนของการทูตนะครับตอนนี้ก็จะมี หน้าการทูตที่ค่อนข้างลึกขึ้นแล้วนะครับ จากที่ผมได้ไปแปลภาษาไทยดูก็มีรายละเอียดต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะมีการแบบจับพันธมิตรกันได้ หรือข่มขู่ศัตรูหรือเรียกให้ศัตรูมาเป็นเมืองขึ้นเราก็ได้นะครับ เนี่ย ที่เป็นบอทที่สี่ฝ่ายที่อัปเดตเข้ามานะครับ ซึ่งบอทก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันสามารถสร้างเมืองได้เหมือนเราเป๊ะๆเลยนะครับ อย่างนี้ก็เป็นเมืองของบอทนะครับที่มันได้เริ่มสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้มันก็จะค่อยๆ พัฒนาเมืองของตัวเองไปนะครับ มีการสร้างมีการอะไรต่างๆ ก็ตอนนี้คือมันสร้างแบบอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างของมันเนี่ยก็จะดูโกงนิดนึงนะ เพราะว่ามันรู้นะครับว่าจะต้องสร้างอะไรถึงสองสามสี่นะครับ มันก็จะสร้างไปรัวๆเลยนะครับ แล้วพอถึงจุดๆนึงเนี่ยถ้าหากว่าเราสร้างไม่ทันนะครับ หรือมัวแต่จัดบ้านสร้างบ้านแปลงเมืองโดยที่แบบไม่ได้ไปคอยสนใจข้างๆบ้านตัวเองนะครับ อาจจะทำให้เราโดนรุมกระทืบได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อย่าสร้างเมืองจนเพลินนะครับ แล้วก็พยายามคอยดูเพื่อนบ้านตัวเองด้วยนะครับ ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายนั่นเองครับ และอีกอย่างนึงคือการที่เรายิ่งสร้างบ้านไปเนี่ย มันยิ่งมีรอยเมืองของเราบนแผนที่ด้วยนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ผมสร้างเมืองมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่เพิ่งสร้างมาครับ ก็จะมีรอยขีดๆอยู่บนแผนที่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับในส่วนนี้เนาะ ในส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของนี่ครับระบบวิจัยอันใหม่นั่นเองครับ มันก็จะมีการอัปเกรดเป็นแบบนี้นะครับให้ปลดล็อกนั่นเองครับ ยิ่งเราอัปเกรดไปเรื่อยๆนะยิ่งมีการปลดล็อกสถานะใหม่ๆเรื่อยๆนั่นเองครับ นี่มันก็จะมี buff ให้เราเลือก จากปกติที่มันจะเป็น perk ที่เราต้องอัพสายไปเรื่อยๆถูกไหมแต่ว่านี่คือจะเป็นแบบนี้แทนนะครับ ให้เราเลือกสุ่มได้เลยนะครับ ว่าเราจะเน้นอะไรกดอะไรหลังนั่นเองครับ ซึ่งแต่ละอย่างมันก็จะมีความแตกต่างไม่เหมือนกันครับ อยู่ที่ว่าเราจะเน้นที่อะไรนะครับ นี่ ก็จะเป็นรูปภาพอย่างพวกเน้นเรื่องการเลี้ยงสัตว์ หรือแบบว่าการใช้สุนัขล่าสัตว์ อย่างนี้นะครับ ช่างไม้ ช่างฝีมือ ช่างตีอาวุธอะไรต่างๆนะครับ การค้า พวกนี้คือสิ่งที่เราจะต้องไปเน้นนั่นเองครับ ว่าเราจะเน้นที่อะไรนั่นเองครับ ในส่วนของสภาพแวดล้อมนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการบ่งบอกด้วยนะครับ ว่าในเขตพื้นที่ของเราเนี่ยมีสภาพแวดล้อมยังไงบ้างนะครับ เป็นทุ่งหญ้า เป็นป่าไม้ หรือว่ามีพื้นที่เกษตรกรรมอะไรเยอะแยะอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีบ่งบอกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นสภาพแวดล้อมของเรานั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะไป มีโบนัสพวก ด้านล่างนะครับ ก็คือพวกเนี่ยการผสมเกสร เรื่องของการทำพันไม้ต่างๆนะครับ การปลูกต้นไม้ได้ดีขึ้น หรือว่าแบบการล่าสัตว์การเลี้ยงสัตว์นะครับ เนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะมีการบอกหมอกด้วยนั่นเองครับ รวมไปถึงมีการบันทึกตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการค้านะครับ หรือทรัพยากรนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีการค้าอะไรบ้างในช่วงรายการที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ มีเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่รายได้หรือรายจ่ายเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ แล้วก็จะมีกราฟให้เราดูด้วยนะครับ ว่าตอนนี้คือในเดือนนี้ทรัพยากรของเราเนี่ยเพิ่มหรือลดอะไรบ้างนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าอัปเกรดมาได้เยอะนะครับ เปลี่ยนระบบเกมไปได้ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับ และที่ผมชอบก็คือในเรื่องของนี่แหละครับ การพัฒนานะครับ ที่มันทำให้เราสามารถเน้นในจุดที่เราจะเน้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปคอยรออัพสายนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนอื่นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเข้ามานะครับ ก็คงจะต้องรออัปเดตสักพักใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับ การปลด tier ต่างๆนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะอัปเดตตัวเกมมาตอนไหนนะครับ แต่เท่าที่ดูนี่ก็ถือว่าว้าวมากเลยนะครับ การที่มีบอทสี่ตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างดีนะครับ เอาละในส่วนต่อมานะครับก็คือ mod ภาษาไทยนั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะใช้ mod ภาษาไทยนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวจะแจกเอาไว้ให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังมีบั๊กอยู่บ้างนะ เพราะว่าผมได้ทำไปคร่าวๆนะครับ แต่ยังไม่ได้ไป คอยดูตรงส่วนบั๊กอย่างเช่นตรงนี้นะครับที่มันจะมีภาษาที่ตกขอบของ ยู ไอ นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปนั่งแก้นะครับ อาจจะมีบางจุดที่มันเป็นแบบนี้นะครับ แต่บางอันมันก็ไม่เป็นครับ มันจะเป็นแค่เฉพาะบางอันที่เป็นภาษายาวๆเนาะ ซึ่งภาษาไทยเนี่ยมันยาวเกินนะครับ มันก็เลยทำให้ภาษาอาจจะแบบบั๊กได้นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปนั่งปรับทีละส่วนทีละส่วนว่าตรงไหนมีบั๊กแบบนี้บ้างนะครับ แต่ก็อาจจะเปิดให้สำหรับท่านสมาชิกนะครับ ได้สมัครแล้วก็เอาไปลงเล่นกันได้เลยนะครับ ในตอนนี้เนาะ ส่วนตัวเต็มผมอาจจะปล่อยทีหลังหลังจากที่ผมได้ทำการแก้บั๊กอะไรต่างๆได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละส่วนวิธีการลงนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ เอาละส่วนวิธีการลงของเรานะครับ ก็คือเพียงแค่คุณไปที่หน้าตัวเกมใน Steam ครับ แล้วก็คลิกขวาที่คุณสมบัตินะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่ตั้งแล้ว แล้วก็เปิดหาไฟล์นะครับ จากนั้นมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ถูกไหมตรงนี้นะครับ แล้วก็คุณก็ไปที่ โฟลเดอร์ Manor Lords นะครับ ไปที่ Content ไปที่ Pack แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ โฟลเดอร์หนึ่งแล้วก็ใส่เครื่องหมายแบบนี้นะครับว่า mod แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาไฟล์ mod ที่ผมได้ให้ดาวน์โหลดไปนะครับ เอามาลงไว้ที่ตรงนี้นะครับ นี่แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ จากนั้นคุณก็เข้าเกมแล้วคุณก็จะได้เป็นภาษาไทยในทันทีเลยนะครับ นี่ไม่ยากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองดูได้ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่แนะนำว่าให้ใช้กับ patch ล่าสุด ศูนย์จุดแปดจุดศูนย์สามห้า นะครับ ที่เป็น patch beta นี้นะครับ ถ้าหากว่าใช้ patch เก่าวันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมแปลไปกับตัว patch ล่าสุดไปเลยนะครับ ตัว beta ในส่วนของการเข้าถึงตัว beta ที่เป็น patch ใหม่ล่าสุดที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็ ทุกคนสามารถเข้าไปได้ที่ในส่วนของตรงที่มีการประกาศอัปเดตนั่นเองครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ด้านล่างนะครับ มันจะมีบอกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็คือให้เราทำการคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คุณสมบัติเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ beta ตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้ให้กรอกถูกไหม แล้วมันจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ password นี่ ตรงนี้นะครับ เอา password ตรงนี้นะครับ ไปใส่เอาไว้ ในส่วนของช่อง beta ครับ นี่แค่นี้แล้วก็กดตรวจสอบนะครับ มันก็จะเพิ่มในส่วนของไฟล์ beta ให้เราสามารถดาวน์โหลดเพื่อเล่นในส่วนของตัวทดสอบ beta ได้เลยนะครับ แล้วก็เอา mod ภาษาไทยนี้ไปใส่ต่อนะครับ เพียงเท่านี้ก็เล่นได้เลยนะครับ เท่านั้นเองครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครสนใจก็ลอง ไปใช้ดูได้นะครับสำหรับท่านสมาชิกที่สมัครสมาชิกช่อง YouTube ของผมเท่านั้นนะครับในตอนนี้นะครับ ส่วนใครที่ สายฟรีแล้วอยากจะเล่นมอดภาษาไทยตอนนี้ก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปปรับแก้บั๊กก่อนนะครับ แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็ลองสมัครสมาชิกแล้วก็มาเอาไปเล่นก่อนได้เลยนะครับ อาจจะมีบั๊กเล็กๆน้อยๆตรงที่ภาษาอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เรื่องของ คำที่มันจะตกขอบๆแค่นั้นเองนะครับ แค่บางจุดเท่านั้นนะครับ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการเล่นนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะอาจจะอ่านยากนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ โอเค ถ้าหากว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม